จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไวรัสยาเสน่ห์ถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งในเรื่องนี้แถมยังเป็นงานปาร์ตี้เหมือนกันอีกด้วย เวรละสิ ความชิบหายกำลังจะมาเยือนอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วพวกเรแกนจะควบคุมสถานการณ์ได้ยังไง จะต้องย้ายมิติเหมือนกับอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า ไปหาคำตอบกันได้ใน Inside Job ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 6 ครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน อย่าเนียน รบกวนฝากจ่ายค่าผ่านทางให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เอาล่ะถ้าเรียบร้อยแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ห้องนอนของเรแกน ตอนนี้เธออยู่กับคนรักที่รักที่สุดอย่างรอนสแตตเลอร์ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเรียกว่าสุกงอมสุดๆ ถึงขนาดคุยเรื่องบ้าบอน่าเบื่อน่าเบื่อได้ โดยไม่รู้สึกแปลกๆอีกแล้ว แต่ทว่าอยู่ดีๆดีทริกครูซหัวหน้าแก๊งแห่งกลุ่มอิลูมินาติก็โทรเข้ามาหารอน ให้ไปลบความทรงจำนักท่องเที่ยวที่เผลอไปเห็นเจ้าหญิงไดอาน่าบนเกาะส่วนตัวซะงั้น และพอวางสายปุ๊บ รอนก็ถึงกับฟุบตัวลงนอน เพราะเขาเบื่อกับงานที่อิลูมินาติแล้ว เขาไม่สบายใจที่จะต้องลบความทรงจำผู้อื่นอยู่แบบนี้ แถมองค์กรยังเต็มไปด้วยเรื่องหลอกลวง กับเพื่อนร่วมงานสุดห่วยแตกอีก รอนก็เลยอยากจะลาออกจากงานแล้วหาอะไรอย่างอื่นทำ เรแกนเลยจะชวนให้รอนมาทำงานที่คองนิโตอิงส์ด้วยกัน รับรองว่าเพื่อนร่วมงานของเธอเจ๋งมากๆนะ แล้วรอนจะไม่ต้องลบความทรงจำใครอีกด้วย แต่รอนก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ เพราะคองนิโตเป็นคู่ปรับของอิลูมินาติเลยนะ แถมเขาก็สร้างความประทับใจแรกกับใครได้ไม่เก่งอีกด้วย เรแกนก็เลยจะพาไปดูบรรยากาศที่ที่ทำงานก่อน โดยให้เบรดแฮนเจ้าพ่อแห่งความ friendly เป็นคนต้อนรับรอนด้วยตัวเอง งานเนี้ยภารกิจสร้างความเชื่อใจต่อเพื่อนร่วมงานจึงเริ่มต้นขึ้น รอนเหยียบเข้ามาในคองนิโตเป็นครั้งแรก และก็ยังมึนๆกับที่ที่แปลกตาแบบนี้จนได้มาเจอกับเบรดแฮน เรแกนแนะนำให้พวกเขารู้จักกัน แต่ดูเหมือนว่าจะมีเคมีบางอย่างที่ดูไม่เข้ากันแฮะ เลยจะชวนไปดื่มกันสักนิดหน่อย เพื่อบทสนทนาจะได้ลื่นไหลมากขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่ารอนกับเบรดนั้นโคตรจะไม่เข้ากันสุดๆเลยแหละ ทุกอย่างที่เบรดชอบจะกลายเป็นสิ่งที่รอนแขวะอยู่ตลอด แถมยังดูถูกเพลงโปรดของเบรดจนเขาฟิวขาดอีก บรรยากาศเริ่มต้นยังอึดอัดขนาดเนี้ยไม่มีทางเลยที่รอนจะทำงานร่วมกับเบรดได้ เรแกนที่จนปัญญาเพราะไม่คิดว่ารอนจะหนักถึงขนาดทำให้เบรดโมโหได้ ก็เลยจะจัดงานฮาโลวีนครั้งแรกของคองนิโตสขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะสานสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยเรแกนก็มา brief กับเบรดอีกทีหนึ่งว่าเธอจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อให้รอนสนใจคองนิโตนะ และตื่นเต้นที่จะทำงานร่วมกับพวกเรา เพราะเธอคิดว่าถ้ารอนออกจากโลกแห่งเงาความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไปไม่รอดแน่ๆ และงานเนี้ยเธอไว้ใจเบรดที่ได้ฉายาว่า King of Fun มากๆ ว่าจะเอาอยู่แน่นอน และเมื่อรอนรู้สึกดีกับคองนิโต้เมื่อไหร่นะ เธอจะเอาปากกาสายลับด้ามนี้ ยื่นให้รอนเซ็นสัญญาตรงนั้นเลย เบลดตอบตกลงไปเพราะเขาเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อเรแกนอยู่แล้วแต่ความจริงเขาเครียดมากๆพอรู้ตัวเองว่าเขาทำไม่ได้แน่เขาเหม็นหน้ารอนแบบที่ไม่เคยเป็นกับใครมาก่อนจนต้องมาระบายในห้องน้ำแต่กลับพบอังเดรที่กำลังปุ้นอยู่ซะงั้นเบลดเลยระบายความในใจออกมาทั้งหมดว่าเขาไม่สามารถดึงพลังปาร์ตี้ออกมาใช้กับผู้ชายที่มีเคมีไม่เข้ากับเขาได้สักนิดเลยจนอังเดรที่ได้ไอเดียบรรเจิดหลังจากเติมมาเต็มคาราเบลบอกว่าเขากำลังสร้างไวรัสมิตรภาพอยู่แต่โครงการยังไปต่อไม่ได้เพราะไม่มีงบทว่าเขามีตัวทดลองอยู่นะเขาสามารถทำให้ยาเสน่ห์มิตรภาพเนี้ยช่วยให้ความสัมพันธ์ของรอนกับเบลดดีขึ้นได้ เบลดก็เลยบอกให้อังเดรลุยเลยทันทีงานเนี้ยไม่ต้องมีนิมิตหยั่งรู้อนาคตพวกเราก็เดาได้ไม่ยากแหละครับว่าชิปหายแน่นอน ก่อนภาพจะตัดมาที่แรนริดลี่ไอ้หมอนี่ยังหมกมุ่นอยู่กับการตามเมียกลับมาอยู่และบังคับใช้กฎหมายหย่าร้างจากตอนที่แล้วสำเร็จจนทามิโกะต้องมาเดทกับผัวเก่าอีกครั้งเรายังไม่รู้ว่าแรนเตรียมตัวมาดีแค่ไหนเลยครับกับการง้อเมียครั้งนี้ต้องรอติดตามกันต่อขณะที่งานฮาโลวีนของคองนิโต้ก็จัดขึ้นพอดีเรียกว่าเล่นใหญ่พอสมควรเลยแหละแสงสีจัดเต็มเลยทีเดียวเพื่อหวังจะให้รอนประทับใจให้ได้ซึ่งหน้างานบอกเลยว่าฉลุยครับรอนตื่นเต้นกับงานนี้มากๆแต่หัวใจสำคัญเลยมันคือมิตรภาพจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยดิเบลดที่แอบมองอยู่ห่างๆก็รีบวิ่งไปหาอังเดรให้รีบฉีดยามิตรภาพให้เขาทีก่อนจะเดินไปหารอนโดยอาการที่ alert สุดๆเบลดในสภาพที่ผิดปกติสุดๆพยายามแล้วพยายามอีกที่จะสร้างมิตรภาพกับรอนแม้จะใช้ยาเสน่ห์แล้วก็ตามแต่มันก็ดูจะไม่ได้ผลเขายังเหม็นขี้หน้าหมอนี่อยู่เลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเบลดก็เลยรีบปลีกตัวมาหาอังเดรว่าเป็นไปได้ยังไงทำไมมันถึงไม่ได้ผลแต่เรแกนก็มาขัดไว้ก่อนและพาเบลดมาอัดเหล้าเข้าไปเยอะๆเพื่อหวังว่าจะคุยกันได้ลื่นขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าไวรัสมิตรภาพที่ฉีดเข้าไปในตัวเบลดถูกปล่อยลงมาในถังเหล้าซะงั้นเวรละแบบนี้ถ้ามีใครไปแตะเข้าเนี่ยจะต้องหลงรักมิตรภาพของรอนแน่ๆก่อนภาพจะตัดไปที่แรนอีกครั้งตอนนี้เขาพาทามิโกะมาที่ปารีสเพราะหวังว่าจะสร้างความประทับใจใหม่ๆขึ้นมาเหมือนกันแต่ดูเหมือนเขาจะยังเตรียมตัวมาไม่ดีพอจนทามิโกะบอกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนี่แรนก็เลยโมโหเดินเข้ามาในห้องอีกห้องนึงทำให้เรารู้ว่าปารีสที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องแหกตาชัดๆมันเป็นแค่ภาพโฮโลแกรมที่แรนขอให้อัลฟาเบต้าสร้างขึ้นมาเท่านั้นเจ้าหุ่นโตแสบเนี่ยก็พยายามอธิบายว่าความโรแมนติกที่สมบูรณ์แบบนั้นมันเป็นยังไงต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะเพราะมันน่ะศึกษาจากเน็ตมาเต็มที่ผิดกับแรนที่ไม่พยายามอะไรเลยทว่าอยู่ๆแรนก็นึกอะไรดีๆออกเฮ้ยถ้าแกเซียนมากนะแล้วก็แกไปสร้างภาพโฮโลแกรมเป็นชั้นแล้วก็ไปง้อทามิโกะแทนเลยละกันสิส่วนฉันจะไปนั่งกินฮอทดอกในส้วมรอเมื่อไหร่ที่ทามิโกะชวนขึ้นเตียงแกเรียกฉันมาสลับตัวก็แล้วกันแล้วก็เดินออกไปเลยปล่อยให้อัลฟาเบต้ายืนงงอยู่ตรงนั้น แล้วภาพก็ตัดไปที่งานฮาโลวีนอีกครั้ง หลังจากเบลดสูดน้ำเมาไปเต็มที่ก็มีคนเรียกตัวเขาไป hang out ต่อ แล้วเรื่องที่เรากลัวก็ได้เกิดขึ้นจริงๆครับ เมื่อมีคนมาดื่มต่อจนเริ่มส่งต่อไวรัสมิตรภาพไปยังอีกคนเรื่อยๆ เป็นทอดๆ ไปเหมือนกับยาเสน่ห์ในเรื่อง Rick and Morty โดยที่เจ้าตัวอย่างเบลดกับอังเดรไม่ได้เอะใจเลยสักนิด ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เรแกนพารอนมารู้จักกับทีมงานพอดี ความรู้สึกแรกที่ไอ้เจ้าไม้เห็นหมอเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าไม่ถูกชะตาชัดๆ แถมรอนมันยังด้อยค่างานลบความทรงจำที่เป็นของไม้ใน Cognito Inc. อีกต่างหาก งานเนี้ยก็สวยดีครับ พูดกับใครไม่พูด แต่ไปเล่นกับไอเหตุปากดีอย่างหมอนี่ด้วย บรรยากาศก็เลยตึงสุดๆ แบบไม่ได้นัดหมาย แต่ยังดีที่เกลนที่แต่งชุดนักรบสปาร์ตามาขัดเอาไว้ซะก่อน จนไม้หันไปด่าหมอนั่นเพราะคิดว่าลอกชุดกันมา แล้วก็ต่างคนต่างสาดเหล้าใส่หน้ากัน และบังเอิญที่เหล้าในแก้วของทั้งคู่เจือปนไวรัสมิตรภาพอยู่ด้วย และทันใดนั้นจากที่ทะเลาะกันอยู่ มันก็หันมาเข้าคู่กัน เดินไปหารอนเฉยเลย แล้วเริ่มสร้างมิตรภาพกับรอน ผิดกับไม้จอมปากดีก่อนหน้านี้คนละคน รวมถึงพวกที่โดนไวรัสมิตรภาพเข้าไป ก็กลูกันเข้ามาหารอนกันหมด อย่างที่เธอพูดเลยเรแกน คนที่เนี่ยเป็นมิตรกันดีนะ รอนพูดกับเรแกน โดยที่เรแกนก็จับสังเกตได้ทันที เพราะปกติพวกเนี้ยมันไม่ใช่คนแบบนี้นี่หว่า เลยรีบเดินมาเฉ่งเบลดกับอังเดรที่ยืนปรึกษาอะไรบางอย่างกันอยู่ เบลดยอมบอกความจริงกับเรแกนเพราะเขาโกหกไม่เป็น อังเดรก็เลยอธิบายอาการให้เรแกนฟังว่าคนที่โดนไวรัสจะอยากสร้างมิตรภาพกับรอนแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่ที่เบลดเป็นยังเกลียดหน้ารอนอยู่เนี่ย เพราะเขาเป็นพวกเป็นมิตรสุดๆอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไวรัสมิตรภาพก็เลยไม่ได้ผลกับเบลดคนเดียว แต่มีผลกับคนอื่นนั่นเอง งานเข้าเลยสิครับแบบนี้ แล้วจะแก้ปัญหายังไงกันดีเนี่ย ขณะที่ด้านของอัลฟาเบต้านั้น หมอเนี่ยรู้สึกดีมากๆที่ได้มีขาอีกครั้ง แล้วเริ่มลุยแผนง้อทามิโกะแทนแรนทันที ซึ่งบอกเลยว่าต่างกันลิบลับครับ สเต็ปของหมอเนี่ยเรียกว่าเฟี้ยวมากๆ จนทามิโกะเริ่มจะใจอ่อน มีการพูดจาแทะโลมแบบรัวๆ ตามที่มันได้ศึกษามา จนเธอเริ่มเคลิ้มแล้วรู้สึกดีกับแรนกำมะลอ ถึงขนาดลองใจให้ระเบิดหอไอเฟลให้ดูเลย และแรนกำมะลอก็จะทำให้จริงๆด้วย บ่งบอกว่าจอมอีโก้ไม่มีอยู่อีกแล้ว เธอก็เลยเริ่มกลับมามีใจให้กับแรนอีกครั้ง ซึ่งสายตาที่ดูอ่อนโยนกับคำพูดที่เหนือความคาดหมาย และทะลึ่งตึงตังของทามิโกะก็ทำให้อัลฟาเบต้าตกหลุมรักเธอเหมือนกัน เขามีคลังข้อมูลเป็นล้านๆในหัว แต่แปลกที่เขาเดาท่าทีของทามิโกะไม่ได้เลย ทั้งคู่ตกหลุมรักกันแบบลับๆ และโน้มตัวเข้ามาจะจูบกัน ตรงเนี้ยถ้าตามสัญญา มันต้องเรียกแลนเข้ามาเปลี่ยนตัวแล้ว แต่อย่างว่าความรักก็ทำให้หุ่นยนต์ตาบอดได้เหมือนกัน เขาตามน้ำจูบกับทามิโกะไป โดยที่แรนไม่ได้รู้เรื่องเลยสักนิด ภาพตัดกลับมาในงานฮาโลวีนที่กำลังวุ่นวายสุดๆ เพราะต่างคนต่างก็อยากทำให้รอนประทับใจ จนกลายเป็นเหตุชุลมุน เรแกนเลยสั่งให้อังเดรไปคิดค้นยาแก้มา เบลดไปคุมสถานการณ์ ส่วนเธอจะพารอนไปห้องแลบหลีกหนีความวุ่นวายเอง แต่ ดูเหมือนว่าบรรยากาศจะแย่ลงอีกนะครับเมื่อห้องทำงานของเรแกนเต็มไปด้วยหุ่นยนต์สุดสยองรอนก็เลยขอตัวไปปาร์ตี้ต่อดีกว่าแต่กลับพบอังเดรที่ติดไวรัสไปเรียบร้อยแล้วเบลดที่คุมสถานการณ์ไม่อยู่ก็เลยรีบบอกให้ทั้งคู่หนีไปและในตอนนี้เนี่ยแหละครับที่รอนเขารู้แล้วว่าทุกคนไม่ได้รักเขาจริงๆแต่ถูกไวรัสทำให้รักต่างหาก รอนรู้สึกแย่มากๆที่เรแกนทำเหมือนไม่มีใครจะรักเขาแถมยังวิ่งมาเจอร่างโคลนฮิตเลอร์กับสเต็มเซลล์ของเด็กทารกอีกซึ่งมันแปลกเกินจริยธรรมของมนุษย์มากๆที่นี่มันอะไรกันเนี่ยแต่ยังแปลกใจไม่ทันหายหลังจากเข้ามาหลบในที่ปลอดภัยกันได้แล้วเรแกนก็บอกว่าจะใช้เลือดของเบลดที่ไม่ชอบหน้ารอนมาสกัดยาถอนไวรัสตามหลักการผันผวนยิ่งทำให้รอนรู้สึกแย่กับเรแกนเข้าไปอีก แต่ว่าอยู่ๆรอนก็ดึงสติกลับมาได้และยอมรับว่าคนเรามันไม่ได้ถูกคอกันไปซะหมดหรอกเบรดที่เห็นว่ารอนยอมรับได้ที่เราไม่เข้ากันก็เลยสเปคพ่อหนุ่มคนนี้เพราะมีความเห็นอกเห็นใจสุดๆกลายเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวซะอย่างนั้นแถมเบรดยังตอบแทนความจริงใจนั้นด้วยการสลับเสื้อกับรอนเพื่อปลอมตัวเป็นเขาถ่วงเวลาไว้ให้อีกทั้งคู่จับมือกันด้วยมิตรภาพที่แท้จริงก่อนจะแยกย้ายกันออกไป เป็นเวลาเดียวกับที่แรนมันรู้ความจริงพอดีหลังจากเปิดโปรแกรมแอบส่องหมอเนี่ยวิ่งเข้ามาบอกความจริงกับทามิโกะว่าเธอกำลังจูบกับหุ่นกระป๋องอยู่จนทามิโกะรู้ว่าทุกอย่างที่นี่คือของปลอมแต่สิ่งเดียวที่จริงในห้องนี้ก็คือความรักที่อัลฟาเบต้ามีต่อทามิโกะนั่นเองเอาล่ะสิครับทีนี้เลยเกิดการวางมวยขึ้นเพราะแรนไม่เคยเห็นค่าอย่างอื่นในตัวทามิโกะเลยนอกจากเซ็กส์ที่เร่าร้อนเธอควรที่เจอคนที่ดีกว่านี้คนที่เข้าอกเข้าใจเธอน่ะแล้วทั้งคู่ก็วิ่งใส่กันยับยับโดยมีทามิโกะยืนดูแบบสบายใจเฉิบ ขณะที่ด้านของเรแกนในที่สุดเธอก็คิดอะไรออกสักทีแต่มันเป็นวิธีที่กลืนน้ำลายตัวเองมากๆมันคือการลบความทรงจำของทุกคนให้ลืมว่ารอนคือใครนั่นเองถ้าไม่รู้จักรอนก็จะไม่เกิดการคลั่งไคล้ขึ้นแต่เรแกนก็จะรู้สึกผิดมากๆเพราะเหตุผลที่จะให้รอนทำงานที่นี่ก็คือไม่ต้องทำงานลบความทรงจำอีกต่อไปแล้วแต่สุดท้ายทางเลือกก็ไม่มีมากนัก ทั้งคู่ร่วมกันขยายสัญญาณของปืนลบความทรงจำและใช้ปืนปากกาที่เรแกนอยากให้รอนเป็นของขวัญต้อนรับเข้าทำงานที่นี่ยิงใส่ฟิลส์แล้วรอนก็จำใจต้องทำงานที่เขาถนัดอีกครั้งปืนลบความทรงจำขยายสัญญาณไปทั่วคอกนิโตอิงส์จนทำให้ทุกคนที่นี่ลืมไปหมดว่ารอนเป็นใครเป็นการจบปัญหาวุ่นวายของไวรัสมิตรภาพลงได้ในที่สุด ก่อนทุกคนจะเดินออกไปแบบงงๆว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย รอนพยายามคุยกับเรแกนว่ามันไม่สำคัญหรอกนะว่าเราจะทำงานให้คอกนิโตหรือว่าอิลูมินาติแต่รัฐบาลเงาจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราวุ่นวายอยู่ดีนั่นแหละซึ่งเรแกนก็สัญญาว่าเธอจะหาสมดุลระหว่างชีวิตคู่กับการทำงานของพวกเราให้ได้แต่พูดยังไม่ทันจบไอ้หุ่นกระป๋องกับแรนที่ทะเลาะกันแย่งผู้หญิงก็ออกมาต่อยกันถึงนี่โดยมีทามิโกะที่ด่าแรนแบบยับๆและไม่คิดอยากจะกลับมาคืนดีอีกต่อไปแล้วเพราะแรนไม่เปลี่ยนไปเลยจากตอนที่หย่ากันแถมยังบอกรอนอีกด้วยว่าให้หนีไปเถอะเพราะคนที่ทำงานที่คอกนิโตอีกไม่นานพวกเขาจะเป็นบ้ากันไปหมดก่อนที่รอนจะจากเรแกนไปโดยให้เหตุผลเพียงข้อเดียวว่า ผมขอคิดดูก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของเรา แค่คิดน่ะ ขอเวลาผมหน่อยนะ เป็นการบอกสถานะความสัมพันธ์ที่ดูไม่ดีเอาซะเลยแหละ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป ก็คงต้องรอติดตามกันนะครับ และก่อนที่ตอนนี้จะจบลง เราจะได้เห็นโฮโลแกรมของพาราดอนภาคคลุม ที่โทรมาตามตัวแรนไปรายงานผลงานในฐานะหัวหน้าของนิโตอิงส์ซึ่งดูยังไงก็ไม่รอดแน่นอน โดยมีคำถามสุดท้ายก่อนจะปิดตอนด้วยความเป็นห่วงจากหุ่นยนต์ปากแจ๋วข้างๆว่า ให้หางานไว้ให้เลยไหมล่ะพวก แบบนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ Inside Job ซีซั่น2 EP ที่ 6 นี้เข้มข้นมากๆเลยใช่ไหมครับ เริ่มสัมผัสได้ถึงความดราม่าเลยเนอะและอีก 2 ตอนก็จะจบซีซั่นนี้แล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามกันต่อไปเนอะและก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครบ 3,000 ไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ